การประชุมกันบ้างนะคะ เป็นการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนที่จัดขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ บรรยากาศการประชุมที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ หลังจากที่เป็นเจ้าภาพในการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนบวกจีน ครั้งแรกค่ะ เพื่อที่จะมาร่วมกันกำหนดทิศทางการพัฒนากีฬาอาเซียนและจีนค่ะ ที่โรงแรมแชงกิล่าเชียงใหม่ นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ในฐานะประธานรัฐมนตรีกีฬาอาเซียน เป็นประธานการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนบวกจีนค่ะ ซึ่งจัดเป็นครั้งแรกนะคะ โดยมีนายหวังลุ่ยเหลียน รัฐมนตรีช่วยว่าการกีฬาแห่งชาติจีน พร้อมด้วยรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนเข้าร่วมประชุม และมีนายเดวิดโทมัสเดอเดียส ผู้แทนรัฐมนตรีกีฬาจากติมอร์เลสเต เป็นผู้สังเกตการณ์ค่ะ
ซึ่งการประชุมครั้งนี้ก็ถือเป็นการประชุมครั้งแรกของกรอบความร่วมมืออาเซียนจีน โดยเน้นย้ำความร่วมมือให้เกิดการเรียนรู้ระหว่างประชาชน เสริมสร้างการพัฒนาศักยภาพให้บุคลากรทางการกีฬาและนักกีฬาอย่างรอบด้าน และยังเป็นการกำหนดทิศทางการขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรม
ซึ่งในช่วงเช้านะคะก็เป็นการประชุมรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนบวกญี่ปุ่นครั้งที่ 4 ค่ะ ในการประชุมในครั้งนี้ก็มีนาย อิเดโยเซอินะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการศึกษาวัฒนธรรม กีฬาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งญี่ปุ่น ร่วมประชุมกับคณะรัฐมนตรีกีฬาอาเซียนค่ะ นับว่าเป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ 50 ปี แห่งมิตรภาพและความร่วมมือระหว่างอาเซียนและญี่ปุ่นค่ะซึ่งอาเซียนและญี่ปุ่นเองก็มีการส่งเสริมความร่วมมือด้านกีฬาให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงเปิดโอกาสในการแสดงผลการดำเนินงานด้านกีฬาให้เป็นที่ประจักษ์ด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งการประชุมรัฐ